สวัสดีครับ วันนี้ ลุงไวนะฮะจากช่องชีวิตพอเพียง by ลุงไวลุงไวจะพาไปที่ไร่บุญส่งนะฮะ นะฮะวันนี้ลุงไวพามาที่ไร่บุญส่งนะครับเป็นลักษณะของการทำเกษตรแบบพอเพียงแบบโคกหนองนานะฮะ ตอนนี้ มาถึงแล้วนะครับมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับเดี๋ยวลุงไวจะ รอคุณพี่บุญส่งนิดนึงมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะ พี่บุญส่งจะมีอะไรแนะนำลุงไวได้บ้างเพราะว่าลุงไวจะทำที่ เกษตรแบบพอเพียงประมาณสองไร่เล็กๆนะครับเอาไว้ ออยู่นะตอนเกษียณอายุนะครับ วันนี้อากาศดีนะฮะแดดไม่แรงด้วยมาแล้วนี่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 
ครับสวัสดีครับ
คุณบุญส่งนะฮะ ไม่ไม่แก่อย่างที่ลุงไวคิด <laughs> นี่นี่เจอกันแล้วสวัสดีครับ
บุญส่งเป็นนามสกุล
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ๋อบุญส่งนี่เป็นนามสกุลนะอ๋อโอเคนะฮะเป็นวัยรุ่นนะฮะอ่ะเปิดเห็นเอาต้นไม้มาเยอะเลยเดี๋ยวลุงไวแอบมาเปิดดูกัน
เปิดรถให้หน่อย
นะฮะมีต้นไม้อะไรบ้างนี่นี่นี่ส่องดูนะฮะ
รถขนต้นไม้ครับ
นี่รถขนต้นไม้นะโอ้โหสุดยอด
นี่
มีมะม่วงมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ต้นอะไรอ่ะประดู่ปะ
ใช่ค่ะมะค่าโมง
อ๋อมะค่าโมงเหรอฮะ
ประดู่แล้วก็มีแบบ ชัยพฤกษ์ค่ะ
อ๋อมีชัยพฤกษ์นี่นี่โอ้โหนี่ต้นไม้เพียบเลย
พอดีวันนี้ใส่ขาสั้นมาว่าจะมาปลูกบัวในคลองไส้ไก่
อ๋อนี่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 ปลูกบัวของไส้ไก่
ใช่ค่ะก็เลยว่าจะลงบ่อ
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเอ่อหางนกยูงค่ะ
อ๋อหางนกยูงโอ้โหดี
อ่าอันนี้เป็นต้นคูณเราสีเหลือง
ลุงวัยยังไม่ได้ขุดอะไรเลย
<laughs>
<laughs> เพิ่งซื้อที่แล้วก็กำลังจะเริ่ม นี่นี่มาช่วยมาช่วยมาช่วยเขาขนดีกว่านะฮะนี่ โอ้ยชอบต้นนะเนี่ยต้นสะเดามันขึ้นธรรมชาติใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้สวยมากอ่ะ
ทนแรงมากเลย
อย่าตัดนะอย่าตัดนะ
ไม่ได้ตัดสักต้นเลยค่ะ
เดี๋ยวยังไม่รู้จักชื่อเจ้าของไร่เลย
ชื่อวิสรุตครับ
วิสรุตนะฮะอ่าคุณวิสรุตเป็นเจ้าของไร่นะฮะเป็นคนกรุงเทพนะฮะ
แล้วก็น้องฝ้าย
แล้วก็น้องฝ้ายนะฮะน้องฝ้ายวิสรุตแอนฝ้ายนะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
หกไร่สามงาน
หกไร่สามงานนะฮะหกไร่สามงานนี่นี่หกไร่สามงานกว้างนะฮะ สามงานหกไร่สามงานนะครับที่นี่ อันนี้เป็นจุลินทรีย์นะเอามาบำรุง พืชผักผลไม้ในสวนในไร่นะครับ กินไม่ได้นะครับหน้าตาดูดีนะกินแบบนี้กินไม่ได้นะฮะ โอ้อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นมะยงชิดค่ะ
โอ้ยมะยงชิด
อันนี้เพาะจากเมล็ดที่เรากิน
อ๋อ นี่น้องฝ้ายบอกว่าเพาะจากเมล็ดที่กินแล้วก็เอามาเพาะนะฮะกลายเป็นต้นมะยงชิดนะโอ้โหดูดูดู คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้หันมาทำเกษตรเยอะนี่เนาะ นี่ครับวิวตอนเย็นๆนะก็จะสวยแบบนี้นะฮะ โอ้ยถ้าต้นไม้ปลูกเป็นป่านะฮะน่าอยู่นะฮะ <laughs> นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเราเรามาคุยกับเจ้าของเจ้าของไร่บุญส่งดีกว่าคุณวิสรุตนะฮะ
ครับผม
มีอะไรจะโชว์เราบ้างเนี่ย <laughs> เพิ่งลองเพิ่งลอง
อ๋อเพิ่งโอ้ยังไม่มีอะไร เพิ่งลง
นี่นี่มีมีมี plan จะทำอะไรบ้างครับ
อ๋อตรงโซนนี้ก็จะเป็นพวกไม้ผล
อ๋อโซนนี้เป็นไม้ผลเนาะนี่ก็
ครับ อ่าพวกมะม่วงกล้วยอะไรเงี้ยครับ
ลงบางส่วนแล้ว นี่นี่โซนนี้นะฮะโซนนี้เป็นไม้ผลนะฮะ มีมะม่วงมีกล้วยนะครับ
นี่ลงตอนมีนาครับมันก็อันไหนที่ทน ทนแดดได้ก็รอด
อ๋อตอนนี้อันไหนทนแดดก็รอดนะก็ปลูกกล้วยด้วยอืม
อ่าแต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว เข้าหน้าฝน
แต่ดูตอนแรกที่มา
หญ้าเริ่มเขียวแล้ว
ครับ
มีสระกี่จุดนะเนี่ย
ตอน ทั้งหมดมีสี่สี่บ่อนะครับ
มีสี่บ่อเนาะ
ขุดใหม่ สองบ่อนี้ครับเชื่อมแล้วก็บ่อเก่าอยู่นี่
อ๋อ อ๋อมีบ่อเก่าด้วยนะฮะ
บ่อเก่าที่ เอ่อเจ้าของที่เขาขุดไว้เพื่อจะทำ
อ๋อครับ
ทำโคกนี้
อืม
แล้วผมก็ฉุดไอ้ขุดไอ้คลองไส้ไก่เชื่อมหากัน
อ๋อ
เวลาฝนตกมันจะได้ถ้าน้ำท่วมนี้มันก็จะได้ไหลไปลงที่บ่อใหม่
อืมครับ
ครับบ่อใหม่อาจจะ ยังเก็บน้ำไม่ได้นะตอนนี้
ครับ
ก็ต้องรอดูฝนนี้ว่า
ขุดขุดแพงไหมอ่ะ
เอ
เดี๋ยวเราลองเดินเข้ามาข้างในดีกว่า
อ
ขุดแพงไหมครับบ่อเนี่ยฮะ
ขุด อันนี้ตอนที่ขุด จริงๆเขาคิดเป็นชั่วโมงครับชั่วโมงละพันหกแต่ผม
เหรอ อ๋อ
save งบก็เลยให้เขาเอาดินไปก็ได้บ่อมาฟรี
อ๋อเหรอครับ
ครับอันนี้ฟรี ไม่ต้องเสียค่าขุดแต่ว่าเราเสียดิน
อ๋อ อ๋อเสียดินไป
ได้อย่างต้องแลกครับแลก
อ๋อ นี่นี่ก็เป็นบ่ออันนี้จะทำอะไรครับบ่อนี้
ตอนนี้ก็ ไปเก็บน้ำก่อนครับเบื้องต้น
อืมไปเก็บน้ำเนาะ
แล้วไปดูก่อนว่า มันจะเก็บน้ำได้แค่ไหนเพราะ
อืมอืม
เขาบอกตรงนี้มัน
นี่ครับบ่อนะฮะ
บอกใหม่
อ่านี่มีบ่อสองบ่อเชื่อมกัน
ครับ
มีไอเดียอะไรครับทำทำเป็นรูปทรงแบบนี้
อ่า
มีความหมายไหมครับ
ก็จริงๆก็อยากเหมือนอะไรนะ infinity ครับ
อ๋อเป็นเครื่องหมาย infinity เดี๋ยวจบ
แต่มันดูเลขเลขแปด
จบวิศวะมาเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ครับก็ดูตามโคกหนองนาครับ
อ๋อดูตามโคกหนองนานะฮะอ่าอ๋อไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหม
ครับ ได้ครับ
อืม โอเคเดี๋ยวผมถามนิดนึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะวิศรุตนี่ก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
เป็นเป็นคนรุ่นใหม่ลุงไวก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมีมีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาทำไร่ทำสวนแบบนี้ครับ
อืมแรงบันดาลใจครับจริงๆผมก็อยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็กๆมา
อืมอืม
แล้วทีนี้ก็ เริ่มทำงานนะครับได้สิบกว่าปีแล้วแหละอยู่กรุงเทพก็ใช้ชีวิต
อืม
อยู่นู่นแล้วก็มีแบบเวลาไปทำงานเงี้ยเราต้องผ่ารถ ดงมลพิษรถติดอะไรเงี้ยไปออฟฟิศ
อืมอืม
เออแล้วก็ช่วงหลังๆนี่ก็มีอะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
อะไรเงี้ยผมก็เลย อยากจะมาใช้ชีวิต อยู่ชนบท
อ่าฮะ
มาทำโคกหนองนาอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหนี่วัยรุ่นรุ่นใหม่นะฮะเขาคิดแบบนี้แล้วนะฮะ
ครับ
นะลุงไวก็เพิ่งคิดได้ลุงไวก็เพิ่งจะเริ่มทำ
<laughs>
<laughs> เออแล้วปกตินี่ทำงานอะไรครับพอจะบอกเพื่อนๆโคกหนองนาได้บ้างไหมครับเนี่ย
อ๋อปกติทำเป็นพนักงานบริษัทครับเป็นออฟฟิศนะครับ
อ๋อเป็นทำงานออฟฟิศนะฮะโอ้ทำงานออฟฟิศนะอยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้วฮะตั้งแต่เด็กเลย
ครับผม ครับตั้งแต่เด็กเลยครับจบที่นู่น <laughs> ครับ
โอ้ยจบที่กรุงเทพ นะเติบโตที่กรุงเทพนะฮะโอ้
ใช่ครับ
แล้วพ่อแม่ไม่ไม่ถามแล้วครับทำไมอยากจะมาเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน
<chuckles> จริง ๆ พ่อกับแม่ก็เมื่อก่อนเขาก็เป็น น่าจะเป็น เป็นชาวไร่อยู่นะครับชาวไร่ชาวนา
อ๋อครับ
แล้วเขาก็มาเข้ามากรุงเทพ
อืม
ตอนนี้ประกอบอาชีพที่กรุงเทพ เขาก็คงจะหนี หนีความจน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จากต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพ เออ แต่เราหนีกรุงเทพมาอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นเป็นเป็นเทรนด์ใหม่แล้วนะฮะ
<chuckles>
คนรุ่นใหม่ก็หนีจากมลพิษนะฮะตอนนี้เนาะคุณภาพชีวิตต้องสำคัญที่สุดแล้ววะเนาะอืม
ใช่ครับ <chuckles>
ในอนาคตที่จะทำอะไรบ้างครับที่นี่
อา จริง ๆ อยากให้เป็นอย่างชื่อครับ ไร่บุญส่ง สวนป่านาธรรมชาติครับ
เออสวน
ก็จะมีสวน
อือหือ
ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไม้ผล แล้วข้างหน้าอาจจะเป็น เอ่อ พวกมะนาว แต่จริง ๆ มันมีอินทผลัมอยู่แล้วอะครับ ตรงนู้นคือของ
อ๋อ
ของ ของเก่าเขาปลูกไว้
ครับ
ตรงนี้เป็นไม้ผล
อือหือ
ตรงนู้นอาจจะเป็น เป็นป่าครับ ตรงนั้นพื้นที่
อ๋อแต่สร้างเป็นป่าพื้นที่สร้างเป็นป่านะ
ครับผมสร้างป่า แล้วก็นาเล็ก ๆ อาจจะอยู่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อจะทำนาด้วยมีมุมทำนา
ครับเล็กๆ สักประมาณ
นู่นนู่นจะมุมนู้นฮะ
<chuckles> ไอ้ที่น้ำมันขังอะครับ
อ๋อที่น้ำขังอยู่
ครับ
ทำสักกี่เขาเรียกว่าเป็นอะไรเดียว
อืม มันก็
กี่แปลงดีนา
นิดหนึ่งอะครับพอเอ่อ
อ๋อสักนิดหนึ่ง
พออยาก อยาก คือเกิดมากินแต่ข้าวครับ ไม่เคยเห็น
อ๋อไม่ค่อยปลูกข้าว
<chuckles> เคยแต่กิน <chuckles> ก็เลยอยาก
<laughs> ดีไอเดียเจ๋ง
อยาก จริง ๆ ที่เนี่ยอยาก อยากกินอะไรที่เราปลูกอะครับ เราอยากกินอะไร เราจะปลูกอะไร แล้วเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นน่ะครับ ประมาณ
เอออ่ะถามก่อนอยากกินอะไรบ้าง
โอ้โฮ หลายอย่างเลยครับ
แล้วอย่างอาทิเช่น
<chuckles> อย่าง อย่างแฟนผมอะชอบกินมะละกอสุก ก็อยากปลูกมะละกอ
อ๋อมะละกอสุกอ๋อแฟนชอบกินมะละกอสุก
อา ครับ แล้วก็ปลูกอะไรที่มันแพง ๆ อะ มะนาว อย่างเงี้ยเหรอ <chuckles>
มะนาวเอ อ
เออ แต่
ทำน้ำมะนาวกินเนาะ
ครับ แต่แถวนี้มะม่วงเยอะครับ
เออ
ก็เลยอยากปลูกมะม่วง
อ๋อปลูกมะม่วง
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับที่ลงไว้
โอ้โฮ พันธุ์นี้ต้องถามแฟนแล้ว มีหลายอย่างเลยครับผมก็
โอ้นี่แฟนเป็นคนซื้อ
ใช่ครับผม ผมปลูกอย่างเดียว ขุดหลุมอย่างเดียว
อ๋อนี่ใช้แรงนะ
ใช้แรง
เดี๋ยวแฟนเป็นคนอยากกินเดี๋ยวเดี๋ยวถามแฟนดีกว่าสวัสดีครับน้องฝ้าย
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อได้ข่าวว่าน้องฝ้ายนี่เป็นคนซื้อต้นไม้ซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับถึงเป็นคนซื้อเป็นคนเป็นคนซื้อหลักเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นคนเลือกมากกว่าใช่
เอาเลือกอ๋อเออ
ปกติจะปลูกเป็นกล้าไม้ต้นเล็กๆอะค่ะต้นละแบบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีผ่านมาเห็นร้านต้นไม้ต้นใหญ่ก็เลยซื้อมาด้วย
อืมอืม อืมอืมอืม อ๋อซื้อมาด้วยนะฮะโอ้โห
ปกติ ใช่ แต่ส่วนใหญ่จะชอบเพาะเองเวลากินแล้วเอออันไหนอร่อยแล้วก็เอามาเพาะจากเมล็ดอะค่ะ
อ๋อ <laughs> อะไรอร่อยก็เพราะแม่ปกติชอบกินอะไรบ้างครับ
<laughs> ใช่ กินผลไม้ทุกอย่างอะค่ะ
ทุกทุกอย่างเลยแล้วที่จะปลูกในอนาคตนี่มีอะไรบ้างฮะ
ใช่ มะม่วงมะยงชิดอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยที่เพาะไว้ที่บ้านนะคะแต่ว่ายังไม่โต
มะม่วง มะยงชิดอะโวคาโด นะฮะ ครับโอ้นี่เพาะเองด้วยนะฮะ
ใช่ แล้วก็มีตะลิงปิง
ตะลิงปลิง
ตอนตอนกิ่งไว้ที่บ้านนะคะ
โอ้ยตอนกินเองด้วยโอ้ยเปรี้ยวมากเลยนะ
ใช่ <laughs> อร่อยค่ะ
ว้ายลุงไวกินนี่ไม่ไหว
<laughs>
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
นึกไม่ออกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะนี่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 
อ๋ออันนี้เป็นขนุนค่ะ
อ๋อนี่มีปลูกขนุนด้วย
ขนุนนี่ก็มาจากเป็นขนุนเพาะเมล็ดเหมือนกัน
เอาพอเมล็ดกินกินเสร็จแล้วก็เพาะเองเลยนะ
ใช่อันนี้เป็นมะยงชิดเหมือนกัน
อ๋อมีมะยงชิดปนมาด้วยนะครับนี่นี่ โอ้โห แล้วน้องฝ้ายนี่เป็นคนกรุงเทพปะ
คนกรุงเทพค่ะ
โอ้โหคนกรุงเทพ แล้วแล้วคิดยังไงฮะถึงจะมาเป็นชาวไร่ชาวสวนแบบนี้มีอะไรบันดาลใจไหม
อ๋อมีพ่อกับแม่ค่ะ
อืมพ่อแม่เป็นแรงบันดาลใจ
อยากอยากให้เขาแบบอยู่บรรยากาศแบบธรรมชาติอย่างนี้
อืม
แล้วก็แบบตื่นเช้ามาเก็บผักในสวนจิ้มน้ำพริกกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเจอสารพิษในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อ เออดีดีเจ๋งเจ๋งเลยนะฮะแล้วมี plan จะทำอะไรอีกบ้างเนี่ยนอกเหนือจาก ปลูกต้นไม้ที่ชอบทาน
เออ ก็ฝั่งนู้นจะ แฟนแฟนมองว่าจะให้เป็นป่าให้หมดเลยค่ะแล้วก็จะมีทำนา
อือฮึ
แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นด้านนี้เป็นปลูกบ้านนะคะ
อ๋อมีปลูกบ้านอ๋อนี่นี่ท
ใช่ ที่ถมไว้ค่ะเป็นปลูกบ้าน
ถมมาแล้วนะฮะปลูกบ้านนะครับอือฮึ โอ้โห ฝั่งฝั่งโน้นเป็นป่านะฮะหนุ่มไวจะแพนให้ดูนะฮะฝั่งโน้นจะปลูกเป็นป่าหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ฝั่งฝั่งนู้นจะปลูกป่าหมดเลย
อ่าเป็นมีป่ามีนาแล้วทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับโอ้โหนี่ไอเดียเจ๋งมาก
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลาค่ะจะเอาปลามาลง
อืม มี plan จะเลี้ยงปลาอะไรครับ
ปลานิลปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เลี้ยงได้คือเอามาใส่ไว้ด้วยกันเลย
แล้วจะกล้ากินไหม
น่าจะไม่กล้ากิน
<laughs> น่าจะไม่กล้ากินแต่ขอเลี้ยงไว้ก่อนนะ
ใช่ ใช่ แล้วจะอาจจะมีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะอืม
ใช่ ทำคอกพอดีจะเอามูลของเขาก็ทำเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่ง
อ๋อจะเอาได้มูลมูลมูลไก่มูลเป็ดอ่าขี้ขี้ไก่ขี้เป็ดนะมาทำเป็น่ปุ๋ยอีกทีนึงนะไก่นี่จะเลี้ยงไว้ตรงไหนครับเนี่ยมี
ใช่ ใช
plan ไว้ยัง
ตอนแรกอะมองไว้ว่าจะเป็นแบบทางด้านหลังอะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งพอดีว่ามันมีน้ำขังอยู่ด้านนู้นก็อาจจะเปลี่ยนให้เป็นที่นาอยู่ฝั่งนู้นเลย
อ๋อฮะ อ๋อที่นาอยู่ฝั่งที่เป็นน้ำขังเนาะอือฮึ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าตอนแรกซื้อแปลงนี้หกไร่นะฮะตอนนี้มองไปทะลุไปถึงตรงโน้นอีกใช่ไหม <laughs> อาจจะขยายเพิ่มใช่ไหมฮะ อาจจะขยายเพิ่มเนาะนี่นี่ ยอมรับว่าต้นไม้ที่เนี่ย โอ้โหมีต้นสะเดามีอะไรนี่จะเก็บไว้ไหมครับเนี่ย
ครับ อ๋อเก็บไว้ทุกต้นครับ <chuckles>
เก็บไว้ทุกต้นนะเป็นคนรักธรรมชาติมากไม่ทำลายนะฮะ
ครับ ก็ก็ถึงขุดขุดหลบต้นไม้ครับขุดคลองไส้ไก่เนี่ย
อ๋อการขุดคลองไส้ไก่ก็ขุดหลบต้นไม้ด้วยนะฮะ
ครับครับพยายามใช้ไอ้เก็บไม้ป่าไม้เก่า
อ๋อ
ที่ที่ที่เขาเกิดธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ
อืมอะไรที่เป็นป่าธรรมชาติทางคุณวิศนุก็จะเก็บไว้ให้มากที่สุดนะครับไม่ไม่มีการทำลายนะครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดนะฮะ เออเมื่อกี้เห็นบอกว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ไก่จะเลี้ยงทางไหนเนี่ย
อืม
<laughs> หามุมได้ยัง
อ๋อก็น่าจะตรงนู้นนะครับมันจะมีพื้นที่อยู่
โอ้ เน้นชี้ไปทางโน้นนะฮะแถวแถวนาแล้วเป็ดนะฮะเป็ดจะเลี้ยงรวมกับไก่ปะ
เป็ดอาจจะแถวๆเนี้ยครับให้มันลงเล่นน้ำ
อ๋อเป็ดเป็ดก็เอาไว้ใกล้ๆที่สระน้ำนะให้มันลงเล่นน้ำได้นะฮะ
<chuckles> ครับ
มีเลี้ยงอะไรอีกไหมฮะนอกจากไก่กับเป็ด ที่คิดไว้ในใจ
<chuckles> เราอยากเลี้ยงอะไรอะวัว
อ๋อเลี้ยงวัว
แต่ไม่รู้จะเลี้ยงตรงไหน
โอ้ยเลี้ยงวัวต้องเป็นเพื่อนมันอย่างเดียวเนาะเออ
<chuckles> ถ้าถ้าได้มาอยู่ ที่นี่ก็จะจะเลี้ยงหลายอย่าง
อืมเลี้ยงหลายอย่างเนาะ
ครับ
ไม่ไม่คิดจะเลี้ยงควายเหรอครับ
<chuckles> หายากไหมแถวนี้เห็นแถวนี้มีแต่วัว
เออแถวนี้มีแต่วัวนะ
ครับ
ควายค่อนข้างหายากนะฮะ
ครับแต่ควายก็น่ารัก
น่าจะแพงด้วยมั้งเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่เลี้ยงแล้วมัน มันจะผูกพันนะสมัยเด็กอะลุงไวเลี้ยง
อืม
เป็นสิบเลยที่บ้าน
อืม
แล้วมันแสนรู้มากอะ
<laughs>
<laughs> พอเขาจะไปฆ่าโอ้น้ำตาจะไหลนะ
ครับ
อืม อันนี้ก็เป็นไร่นะฮะไร่บุญส่งนะฮะไร่บุญส่ง
ครับ
เดี๋ยวตัดแต่ก่อนปลูกยาง
ยางยางพารา
อ๋อตอนนี้คือเอาออกหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อออกหมดแล้วอ๋อ
มันก็เลยมีไม้ประดู่ไม้
อ๋อมีไม้ประดู่ปนอยู่ด้วย
ครับ
นะฮะนี่ให้มีไม้ประดู่หลายต้นเลยนะดูครับนี่ประดู่นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเก็บไว้หมดเลยนะครับ ไม่มีการทำลายนะครับ เจ้าของที่ก็คนที่ขายให้ก็ใจดีนะฮะเขาสนับสนุนคนที่ปลูกต้นไม้ด้วยนะฮะใครมาซื้อที่จะ
น้อยหนายังอยู่
ก่อให้เกิดการทำลายต้นไม้ก็ไม่ขายนะฮะสรุปแล้วก็ได้วัยรุ่นรุ่นใหม่นะคุณวิสรุตนะฮะ
อืม ครับ
ได้ครอบครองที่แห่งนี้นะฮะ อุดมสมบูรณ์นะฮะในอนาคตเดี๋ยวลุงไวจะคอยติดตามแล้วมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวน้องฝ้ายขุดด้วยเหรอเนี่ย
ขุดค่ะขุดจนมือพองหมดแล้ว
โอ้ยไม่น่าเชื่อปกติผู้หญิงจะไม่ค่อยลุยงานเนาะผู้หญิงบางกอกอ่ะ <laughs> นี่น้องฝ้ายน้องฝ้ายทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
ช่วยกันเนาะ
แม่ก็ขุดค่ะแต่ว่าอาทิตย์พอดีวันนี้แม่ไม่ได้มา
อืม อ๋อคุณแม่ไม่ได้มาด้วยนะฮะ เห็นไหมมีมีป้ายบอกเลยว่ามีชื่อต้นไม้ต่างๆนะฮะ
<laughs>
<laughs> ทำไมถึงมีป้ายอ๋อกันลืม
กันลืม กันลืมค่ะปลูกหลายชนิดเกิน
ปลูกหลายชนิดจนจำไม่ได้ นะครับน้องฝ้ายเริ่มแล้วนะนี่นี่ลุยแล้วจะลงสระว่ายน้ำแล้วฮะ ปลูกบัวกันก่อนนี่ลุงไวไปดูการปลูกบัวก่อนนะฮะ โอ้นี่หญิงหญิงแกร่งนะฮะขุดเองเลย เดี๋ยวลุงไวหลบก่อน อ่าเอามาขุดเลย เป็นสาวออฟฟิศแต่แต่ใช้ของเป็นนะครับ ลมแรงมาก น่าดูดู สาวออฟฟิศนะขุด ไอ้สาวๆทั่วๆไปหลายๆคนคงไม่กล้าจับจอบเนาะใช่ปะ เพราะเขากลัวมือมือด้านไง นะแต่คน
ด้านแล้วค่ะ
แต่คนนี้ไม่ใช่ด้านแล้วนะน้องฝ้ายบอกนะฮะ นี่ เริ่มแล้วดินแข็งนะดังป๊อกเลยนะฮะ เสร็จไปแล้วครับ ปลูกบัวหนึ่งกอนะฮะเดี๋ยวปลูกต่ออีกสองกอนะฮะ ตรงไหนแล้วเนี่ย นี่ครับมีสะพานด้วยสะพานเดินข้ามนะฮะ แล้วถ้าคนที่โดดไม่เก่งนะฮะเดินข้ามต้องใช้แบบนี้แต่ลุงไวโดดได้นะฮะกระดูกยังดีอยู่นะครับ ดูนะครับดูนี่จะปลูกบัวกันแล้ว ลงมาแล้วต้นที่สอง บ่อนี้จะเลี้ยงปลาอะไรครับเนี่ย ปลากินพืช ปลาอะไรมันกินพืชเราลืมตอบ ปลูกเสร็จแล้วครับบัวต้นที่สองนะต่อไปจะไปปลูกบัวต้นที่สาม <laughs> เอามุมไหนดีนะอ่ะกำลังกำลังจะขุด ปลูกบัวกอที่สามนะครับนี่ ดูครับสาวออฟฟิศครับใช้จอบเองเลยครับ ระวังตัวดำนะ อ่ะปลูกต่อไปนะฮะ นี่ครับดูโอ้โห นี่พอพวกเรามานะดูสิครับฝนฟ้ามาเลยฮะ <laughs> มาต้อนรับนะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคงจะตกนะลุงไวอาจจะต้องรีบหนีไปก่อนนะ <laughs> นู่นเสียงพายุฮะเสียงพายุนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นนะอีกสามปีนะสามปีที่นี่ก็คงจะชุ่มฉ่ำนะต้นไม้ก็คงจะงอกงาม นะครับ โอเควันนี้ลุงไวก็มาเยี่ยมสวนไร่บุญส่งนะของน้องวิชรุตแล้วก็น้องฝ้ายนะฮะก็โอ้โหได้ไอเดียนะเดี๋ยวลุงไวก็จะเอาบางส่วนเป็นไอเดียของสวนเนี้ยไปพัฒนาสวนของลุงไวซึ่งยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับ อยากให้สองคนฝากถึงคนที่จะมาทำสวนทำไร่ทำนาแบบนี้บ้างนะว่าจะพูดยังไงดีถึงคนที่อยากจะทำสวน
ก็ ทำนะครับ ลงมือทำคือคำตอบครับ <laughs>
อ่าน้องฝ้ายบ้าง ลงมือทำคือคำตอบนะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะอ่ะก๊อปปี้โจทย์นะ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาช่วยสอนลุงไวแนะนำลุงไวนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ